สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวนิภาวรรณมีสุขค่ะ หรือครูแพรนะคะ สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านนามกุย ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้คุณครูแพรมีสื่อนวัตกรรม ตัวเลขและจำนวนมาฝากทุกคนด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสื่อกันนั้น คุณครูแพรมีคำคล้องจองมาฝากค่ะ เดี๋ยวทุกคนนะคะ ท่องคำคล้องจองและทำท่าประกอบคำคล้องจองนี่คือนิ้วมือของฉันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเอามือขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือนิ้วมือของฉัน มือฉันนั้นมีสิบนิ้ว มือซ้ายฉันมีห้านิ้ว มือขวาฉันมีห้านิ้ว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับต่อมา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ๊ะ คำคล้องจองเมื่อสักครู่นี้ เรานับนิ้วมือได้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ ทั้งหมด สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ นอกจากจะนับนิ้วมือได้ สิบ นิ้วแล้ว คุณครูแพรมีสื่อนวัตกรรมอย่างอื่น มาให้เด็กๆได้รู้จักตัวเลขและจำนวนกันด้วยค่ะ สื่อของคุณครูแพรชิ้นนี้นะคะ มีชื่อว่าตู้ปลาพานับเลขค่ะ ซึ่งสื่อชิ้นนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลขนั่นเองค่ะ และสื่อชิ้นนี้นะคะไว้ใช้สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ในการฝึกนับตัวเลขจำนวน หนึ่งถึงสิบ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ สื่อนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะเป็นตู้ปลา แล้วก็จะมีในตู้ปลาก็จะมีตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ สอง เป็นสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำนะคะก็จะได้แก่ปลาต่างๆ เป็นปลาการ์ตูนนะคะ ที่หลากหลายให้เด็กๆนะคะ สามารถเลือกนำมาติดค่ะ และอย่างสุดท้าย สาม นะคะ เป็นตัวหนีบไม้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสื่อตู้ปลาพานับเลขนะคะ ก็จะมีวิธีการใช้หรือวิธีการเล่นสื่อดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ตู้ปลาค่ะ ตู้ปลาของเรามีเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กๆลองมาหาสิคะว่า สัตว์น้ำหยิบมาหนึ่งตัวแล้วนำมาติด ที่ตู้ปลากันเลย นี่นะคะ จากตู้ปลามีเลขหนึ่ง เราก็ต้องหยิบสัตว์น้ำทั้งหมดหนึ่งตัวค่ะ ลองมาอีกอันหนึ่งดีกว่าเด็กๆ และถ้าตู้ปลามีเลขสองล่ะคะ เราจะต้องหยิบสัตว์น้ำทั้งหมดกี่ตัว สองตัวนั่นเอง เด็กๆก็นำมาหนีบเลยนะคะ อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวต่อไปตัวที่สอง แบบนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาหนีบให้ครบถึงสิบตัวกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสื่อนวัตกรรม ตู้ปลาพานับเลข ที่คุณครูแพรได้นำมาฝากในวันนี้ เด็กๆก็ได้นับเลข สัตว์น้ำหนึ่งถึงสิบกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่อง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูได้ทำสื่อนวัตกรรมที่มีประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ